ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า วันนี้นะครับก็จะมีทางด้านของกิจกรรมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรียกได้ว่า ทุกคนนะครับต้องชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนไม่ควรพลาดนั่นแหละนะครับ ทุกคนเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเหรียญบัดดี้แล้วก็โทเค็นแดง แล้วก็จะมีทางด้านของฟรีเยอะแยะมากมายที่จะอัปเดตเข้ามานะครับ รวมถึงกิจกรรม Red Bull ด้วยนะครับที่แบบว่าจะมีการแจกให้แบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ใน2ชุด Red Bull นะครับที่แบบว่าเมื่อก่อนเคยหาโค้ดนะครับเพื่อมาแลกนะครับ ปัจจุบันจะมีการอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆด้วยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับ เพราะว่าของฟรีที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เตรียมตัวจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับ ทุกคนมาเราไปดูดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นทางด้านของกิจกรรม Red Bull นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับ ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนนะครับเราจะต้องได้ลุ้นนะครับในส่วนของกระป๋อง Red Bull นะครับแต่ ปัจจุบันนะครับทุกคนก็คือ ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับ จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเรียกได้ว่าเป็นการเก็บโทเค็นนะครับทุกคนก็มีการเก็บโทเค็นจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่ามีการเก็บโทเค็นแบบนี้เลยนะครับ และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับการเก็บโทเค็นนะครับ ทุกคนยังจะมีอีกนะครับ เรียกได้ว่าก็คือจะมีการแจกของเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับกิจกรรม Red Bull นะครับ ทุกคนก็ถือว่ามีชุดมีกระเป๋ามี ice wall มี skin ล่มแบบครบเซตเลยนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับ ทุกคนเตรียมตัวแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะมีการเก็บโทเค็นนะครับ ให้ทุกคนได้เก็บแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับ ถามว่าอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับ น่าจะเป็นเดือนหน้าหรือว่าต้นเดือนหน้านะครับ ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาแต่ถ้าคนไหนใจร้อนนะครับ ทุกคนตอนนี้สามารถไปเล่นได้แล้วอยู่ในเซิร์ฟอินโดนะครับหรือว่าเซิร์ฟนอกนะครับ ทุกคนสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ อัปเดตเข้ามา 23 วันกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ถือว่ามีการเก็บโทเค็นแล้วก็ของฟรีอีกเยอะแยะมากมายนะครับส่วนของฟรีมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อนะครับสำหรับของฟรีนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของชุดเซ็ตต่างๆนะครับแล้วก็มี ice wall นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับก็คือเป็นชุดที่แรงมากๆนะครับเพราะว่าส่วนมากชุดแบบนี้จะไม่ค่อยมีขายเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่ทำกิจกรรมหรือว่าถ้าไม่ใส่โค้ดนะครับก็จะไม่มีเลยนะครับโดยเฉพาะชุด Red Bull นะครับทุกคนก็คือถ้าเราไม่ซื้อเครื่องดื่มมาดื่มแล้วก็ลุ้นโค้ดนะครับเราจะไม่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าเรานะครับก็คือ ปัจจุบันนะครับเรียกได้ว่าถ้าเราเล่นกิจกรรมเราจะได้ใน2ชุด Red Bull แบบฟรีๆแบบครบเซตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าจะได้ฟรีนะครับทุกคนแล้วก็จะมีทางด้านของอีกอื่นๆนะครับก็คือ ice wall นะครับที่แบบว่าจะได้ฟรีกระเป๋าประมาณนี้เป็นหลักนะครับส่วนโทเค็นบัดดี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับจะมีชุดเซตต่างๆแล้วก็ผนึกคริสตัลจะมีการเพิ่มชุดเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับผนึกคริสตัลนะครับก็จะมีการเพิ่มชุดเข้ามาประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรจะเท่เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็คือโคตรเท่นะครับและแต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับก็คือเตรียมตัวนะครับเพราะว่าแต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันเด็ดขาดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ละชุดแต่ละเซตนะครับก็เรียกได้ว่าสวยๆทั้งนั้นนะครับมีทั้งชุดฟรีแล้วก็ชุดเคยแจกมาก่อนแล้วก็ชุดเติมก็มีสำหรับบางเซิร์ฟนะครับส่วนเซิร์ฟไทยก็น่าจะเป็นชุดที่เคยแจกมาก่อนนะครับน่าจะไม่ใช่ชุดเติมนะครับทุกคนก็ถือว่าบอกล่วงหน้าแล้วกันนะครับเผื่อแบบว่าทุกคนเผื่อใจไม่ได้นะครับหรือว่าอยากจะมาถามพี่นะครับว่าเซิร์ฟไทยมีอะไรบ้างแน่นอนว่าเซิร์ฟไทยจะไม่ค่อยมีของฟรีเท่าไหร่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบางเซิร์ฟนะครับก็เรียกได้ว่ามีทั้งของแบบว่าโคตรดีนะครับและบางเซิร์ฟนะครับก็เรียกได้ว่ามีทั้งของโคตรเกลือนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับจะได้เล่นหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหเซิร์ฟนี้นะครับเรียกได้ว่าสุดคุ้มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าเติมกันเป็นพันเลยนะครับแล้วก็ต่อมาเซิร์ฟตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเซิร์ฟเกลือเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับทุกคนก็เป็นชุดตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นพันเหมือนกันนะครับเป็นชุดเติมเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนโอ้โหแต่ละเซิร์ฟนะครับเรียกได้ว่า งัดเด็ดๆออกมาใส่กันทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเซตต่างๆนะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามามีท่าทางถาวรนะครับแล้วก็มีท่าทางที่แบบว่าเท่มากๆด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นชุดเซตทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าชอบเซิร์ฟไหนกันบ้างหรือว่าเซิร์ฟไทยจะมีอะไรกันบ้างนะครับก็รอลุ้นแล้วกันนะครับพี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าเซิร์ฟไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะหรือน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าปัจจุบันนะครับก็คือไม่ได้เปลี่ยนมันนานมากๆแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยคิดจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากลองนะครับน้องอยากรู้นะครับทุกคนก็เตรียมแล้วกันนะครับบางเซิร์ฟมีถึงหัวไซตามะเลยนะครับแต่ที่จริงน่าจะไม่มีนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าการอัปเดตครั้งนี้นะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าสิ่งของที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็ถือว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าคนไหนที่แบบว่าชอบนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆนะครับหรือว่าชอบในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนและคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้จะมีการแจกของให้แบบฟรีๆนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆก็เตรียมตัวนะครับวันพรุ่งนี้มีการแจกของฟรีให้แน่นอน 1,000,000% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย